เปิดศูนย์สบตาประชาชนมันไปฟังนะฮะตัวหนึ่งที่ทำให้มันตายคือตัวมันเองเบอร์หนึ่งเพราะมันไปพูดเรื่องเอาขยะไปทิ้งค่ายเอกาทศรสแปว สองคือประโยคที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไมใครพูดครับฟัง
ไปยังพี่น้องแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่ยังประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 30 กว่าปี แต่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยค่ะพี่น้อง ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย แต่มีงบประมาณเกือบเป็นหมื่นล้าน ซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้ VIP ค่ะพี่น้อง
เห็นปะ ก็ประเด็นเดิมอ่ะไอ้ประโยคนี้เราได้ยินตลอดมีทหารไว้ทำไมมันมาย้ำเรื่องน้ำท่วมมีทำไมแปลว่าอีเตี้ยเลียห่ำเนี่ย มึงคลายเกียร์ก่อน นะ มึงคลายเกียร์แล้วมึงแหกตาดูอย่าแหกแต่ฮี ไปยันฮีไม่ต้องแหกฮี แหกตา ประชาชนชาวไหหลวมทั้งหลายกรุณาแหกตา ประชาชน พระสกนิกรเนี่ยเขาเห็นกันชัดเจน ว่าต่อหน้าต่อตาใครช่วยเขาให้เขารอดในระหว่างที่บอกว่ารอดน้ำลดค่าซึ่งจริงอะส้มน่าจะได้เปรียบประเด็นนี้ปรากฏมีทหารไว้ทำไมโอ๊ยทำไมฮอซื้อมาแล้วบินไม่ขึ้นโอ๊ยเนี่ยอุตส่าห์ไปประสานงานฮอมาสองลำเป็นฮอกรมฝนหลวง ทหารและจิตอาสาฮะขอบอก อันนี้พูดรวมเลยทหารจิตอาสาและข้าราชการในพื้นที่ ขอบพระคุณแทนเห็นแล้วน้ำตาเล็ดทหารเนี่ยนะซาบซึ้งใจมาก เพราะว่าเขาค่อนข้างพร้อมมากกว่าประชาชนพูดจริงเพราะว่าประชาชนอย่างเราไปเนี่ยเห็นก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าจะฝ่าน้ำไปยังไงจะเกาะเชือกไปยังไงจะโรยตัวไปยังไงจะปีนเอาอาหารไปยังไงก็ต้องมียุทโธปกรณ์มันก็เห็นอยู่ว่าเฮลิคอปเตอร์มารถสะเทินน้ำสะเทินบกมาเรือยางมาแพยางมาซีลมาแล้วเขาพร้อม เพราะเขาฝึกมารบ การรบอาจจะได้มีสงครามทุกวันแต่ภัยแบบนี้เราเห็นแล้วมันมีแทบจะทุกวันหลังจากนี้เดี๋ยวภาคใต้ตอนนี้แม่น้ำโขงมาแล้วถามนครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายดูสิอุดรก็ท่วมแล้ว อ่ะใครอยู่บ้างเนี่ย รู้ยัง ส่งลูกเรียนพิเศษเสร็จยัง ส่งลูกเรียนมันเล่เสร็จแล้วช่วยเปิดข่าวดูด้วย ว่าครัวพระราชทานก็ไปนานแล้ว ว่าทหารก็ไปนานแล้วจิตอาสาไปแล้วเสียชีวิตก็มีเสียชีวิตแล้วก็มี ขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวด้วย